สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Autocad นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Autocad ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ Start Drawing นะครับ หรือเราจะคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาจะมีอยู่สามแบบครับที่ให้เราเปิดนะครับ แบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับ แบบที่สามนะครับ ได้หมดเลยครับ แต่ส่วนมากง่ายๆผมก็จะคลิกที่ Start Drawing นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาหน้า หน้านี้นะครับ เขาจะมีหมวดเขียนอยู่สามแบบนะครับ ให้เราเอาเมาส์มาตรงรูปฟันเฟืองนี่ครับ drop down ตรงนี้นะครับ Workspace เนี่ยนะครับ คลิก เขาจะมี Drafting นะครับ แล้วก็ สาม ดี Basic แล้วก็ สาม ดี Modeling นะครับ ผมจะลองตอนนี้มันอยู่ที่ ตอนนี้เขาอยู่ที่ สาม ดี Modeling นะครับ ผมจะคลิกที่ Drafting Annotation นะครับ สังเกตหน้าตรงนี้เขาจะเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เขาจะเปลี่ยน ถ้าผมคลิกที่ สาม ดี Basic หน้าต่างตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนนะครับ หน้าตาเขาก็จะเปลี่ยนนะครับเนี่ยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยน แล้วแต่คนถนัดนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ไอ้นี่แหละครับ Drafting ครับ แล้วผมก็จะเปิดเมนูต่างๆ ออกมาใช้เพิ่มนะครับ หลังๆมาผมก็มาใช้ สาม ดี ตัวนี้ครับ เพราะว่าเขาจะครบเซตนะครับ อยู่ในหมวดครบเซตหมดเลย ผมก็จะคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะมาเลือกโชว์แท็บอันไหนที่ไม่โชว์นะครับ อันนี้โชว์หมดนะครับ โอเค จากนั้นผมจะมาคลิกที่ ตรงนี้นะครับ drop down ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะเลือก คลิกที่โชว์ menu bar นะครับ เขาก็จะมีเมนู ขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ถ้าใครอยากให้เขาใหญ่ขึ้นก็ ให้คลิกตรงจุดๆเนี่ยนะครับ แล้วลากลากมาลากลงข้างล่างนะครับ ประมาณนี้เขาจะขึ้น แท็บใหญ่ให้นะครับ แล้วแต่คนชอบครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แท็บ Command นะครับ โอเคครับ ส่วนในการเขียนก็ เดี๋ยวรอ อี พี ถัดไปนะครับ จะมาแนะนำคำสั่งว่าเขียนอะไรยังไงนะครับ สวัสดีครับ